อญฺญตรวิปกฺขเสวกภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้คบซึ่งภิกษุผู้เป็นฝักฝ่ายผิดรูปใดรูปหนึ่งมยานข้าพเจ้าอุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่เวรุวเนในพระเวรุวัน อารพะทรงปารภภิกขุงซึ่งภิกษุ วิปักขเสวกังผู้คบซึ่งภิกษุผู้เป็นฝักฝ่ายผิดอญฺญตรังรูปใดรูปหนึ่งกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า สลาพังนาติมัญญยะอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า ภิกขุอันว่าภิกษุเทวทัตตปักขิโก ผู้เป็นไปในฝักฝ่ายของพระเทวทัตเอโกรูปหนึ่ง สหายโยเป็นสหายตัสสะภิกขุสะของภิกษุนั้นอโหสิได้เป็นแล้ว โสเทวทัตตปักขิโกภิกขุ อันว่าภิกษุผู้เป็นไปในฝักฝ่ายของพระเทวทัตนั้น ทิสวาเห็นแล้วตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น ภิกขุหีสัทธิงปินดายาจริตวากถาภัตกิจจังอาคาชันตัง ผู้เที่ยวไปแล้วเพื่อบินดากับด้วยภิกษุทั้งหลายมีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้วมาอยู่ ปุชีถามแล้วว่าตวังอันว่าท่านคโตเป็นผู้ไปแล้วกุหิงฐาเน ในที่ไหนอสิย่อมเป็นอิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อหังอันว่าเราคโตเป็นผู้ไปแล้ว จริตุงเพื่ออันเที่ยวไป อสุกทานังนามะชื่อสู่ที่โน้นปินดายะเพื่อบินดาอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เทวทัตตาปะคิโกภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นไปในฝักฝ่ายของพระเทวทัต ปุชีถามแล้วว่าปิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตเตอันท่านละโทได้แล้วหรืออิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อามะ ปิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตมยานเราละโทได้แล้วอิติดังนี้ เทวทัตตปะคิโกภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นไปในฝักฝ่ายของพระเทวทัตอาหะกล่าวแล้วว่า มหาลาภสักการโรอันว่าลาภและสักการะใหญ่โหติย่อมมี อามหากังแก่เราทั้งหลายอิทะเอวะฐาเนในที่นี้นั่นเทียว ตวังอันว่าท่านโหหิจงมี อิทะเอวะทาเนในที่นี้นั่นเทียวกติปาหังสิ้นวันเล็กน้อย อิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นวสิตวาอยู่แล้วตถาทาเนในที่นั้นกติปาหังสิ้นวันเล็กน้อยวัจเนนะตามคำ ตัสสะเทวทัตตาปคิกัสสะ ภิกขุสะของภิกษุผู้เป็นไปในฝักฝ่ายของพระเทวทัตนั้นอคามาสิได้ไปแล้วสกัฏฐานังเอวะ สู่ที่อันเป็นของตนนั่นเทียว อาถาครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาโรเจสูงกราบทูลแล้วนางภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น ตถาคตาสาแก่พระตถาคตเจ้าว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้ปริภุญชติย่อมบริโภคลาภสักการังซึ่งลาภและสักการะ อุปปันนังอันเกิดขึ้นแล้วเทวทัตตสะแก่พระเทวทัต เอโสภิกขุอันว่าภิกษุนั่นปคิโก เป็นผู้เป็นไปในฝักฝ่ายเทวทัตตสะของพระเทวทัตโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาปโกสาเปตวาทรงยังภิกษุให้ร้องเรียกแล้วตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น ปุชีตรัสถามแล้วว่า กิระได้ยินว่าตวังอันว่าเธออากาสีได้กระทำแล้วเอวังอย่างนั้นสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น อาหากราบทูลแล้วว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้น อาหังอันว่าข้าพระองค์ นิสายะอาศัยแล้วทหารังซึ่งภิกษุหนุ่มเอกังรูปหนึ่งวสิงอยู่แล้วตถาฐาเนในที่นั้นกติปาหังสิ้นวันเล็กน้อย จัปนะก็แลอาหังอันว่าข้าพระองค์โรเจมิย่อมชอบใจ ลัทธิงซึ่งลัทธิตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับสอเสือที่จริงเป็นลอลิงนะครับคำว่าลัทธิง เทวทัตตัสสะของพระเทวทัตณหามิได้อิติดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้นพระควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวัตวาตรัสแล้วนางภิกขุงกับภิกษุนั้นว่า ตวังอันว่าเธอณโรเจสีย่อมไม่ชอบใจลัทธิงซึ่งลัทธิกินจาปิแม้โดยแท้ปณะถึงอย่างนั้นตวังอันว่าเธอ วิจารสี ย่อมเที่ยวไป โรเจนโตวิยะราวกับว่าชอบใจอยู่ลัทธิงซึ่งลัทธิตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้สอเสือเป็นลอลิงนะครับ ชนานังของชนทั้งหลายทิฏฐาทิฏฐานังเอวะ ผู้อันตนทั้งเห็นแล้วทั้งเห็นแล้วนั่นเทียว ตวังอันว่าเธอกโรสีย่อมกระทำเอวังอย่างนี้อิทานิเอวะในการนี้นั่นเทียวณหามิได้ ตวังอันว่าเธอเอวรูโปเอวะ เป็นผู้มีอย่างนี้เป็นรูปนั่นเทียว อโหสิได้เป็นแล้วปุเพปีแม้ในการก่อน อิติดังนี้ ภิกขุหิยาจิโตผู้อันภิกษุทั้งหลายทูลวิงวอนแล้วว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้ อัมเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายทิโถเห็นแล้วสามังเอง อิทานิในการนี้ตาวกร ปณะแต่ว่า เอสะภิกขุอันว่าภิกษุนั่น โรเจนโตวิจริ ประพฤติชอบใจอยู่แล้ว ลัทธิงซึ่งลัทธิตัวนี้พิมพ์ผิดนะครับตรงนี้สอเสือต้องเป็นลอลิงนะครับ ชนานังของชนทั้งหลายเกสังเหล่าไหนปุเพในการก่อนตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายอาจิกถาขอจงตรัสบอกโนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เถิดอิติดังนี้ อาริตวาทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้ว มหิลามุขาชาตกัง ทรงยังมหิลามุขาชาดกอิมังนี้ว่า มหิลามุโขอันว่าช้างชื่อว่ามหิลามุก นิสัมมะสำเนียกแล้ววะโจซึ่งวาจา ปุราณโจรานะ ของโจรผู้มีในก่อนทั้งหลาย ที่จริงตรงนี้ต้องเป็นโจรานังนะครับแต่ว่ามันอยู่ในคาถาเขาเลยตัดตัวอังออกไปนะครับที่จริงก็เป็นปุราณโจรานังนะครับ โปทยังฟาดอยู่ปุคลังซึ่งบุคคล อนุจริงผู้เที่ยวไปตามโดยปกติ นิสัมมะสำเนียกแล้วว่าโจซึ่งวาจาสมนานังของสมณะทั้งหลาย สุสัญจตานังหี ผู้สำรวมแล้วด้วยดีแลคชุตโมเป็นช้างสูงสุดหุตวาเป็นอัฏฐาได้ตั้งอยู่แล้วสัพพคุณเนสุในคุณทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้ วิถาเรตวาให้พิสดารแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุ สันตุเถนะ เป็นผู้ยินดีแล้วด้วยดี สกาลาเพนะเอวะ ด้วยลาภอันเป็นของตนนั่นเทียวภวิตพังพึงเป็น ปละลาพังภิกขุนาปเถตุงอันว่าอันภิกษุปรารถนาซึ่งลาภของบุคคลอื่นนวัตติย่อมไม่ควร หิเพราะว่า ชานะวิปัสสนามัคคะภเลสุ ในฌานและวิปัสสนาและมรรคและผลทั้งหลายหนา เอกธรรมโมปีแม้นว่าธรรมอย่างหนึ่งณอุปชติย่อมไม่เกิดขึ้น ภิกขุสาแก่ภิกษุปเถนตัสสะผู้ปรารถนาอยู่ปรลาพังซึ่งลาภของบุคคลอื่นปณะแต่ว่า คุณชาตานี้อันว่าคุณชาติทั้งหลายชานาทีนี้มีฌานเป็นต้น อุปชันติย่อมเกิดขึ้นภิกขุสะแก่ภิกษุสกะลาภะสันตุทัสสะเอวะ ผู้ยินดีแล้วด้วยดีด้วยลาภอันเป็นของตนนั่นเทียวอิติดังนี้ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอภาสีได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า ภิกขุอันว่าภิกษุ นาอติมัญญยะไม่ควรดูหมิ่นสลาพังซึ่งลาภอันเป็นของตน นะ ปิหยังจะเร ไม่ควรเที่ยวปรารถนาอยู่ลาพังซึ่งลาภอันเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่น ภิกขุอันว่าภิกษุปิหยังปรารถนาอยู่ลาพังซึ่งลาภอันเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่นณอธิคจติย่อมไม่บรรลุสมาธิซึ่งสมาธิ เจหากว่าภิกขุอันว่าภิกษุอปาลาโภปีแม้เป็นผู้มีลาภน้อย สมาโนมีอยู่ณอติมัญญติ ย่อมไม่ดูหมิ่นสลาพังซึ่งลาภอันเป็นของตนไส เทวาอันว่าเทพทั้งหลายประสังสันติย่อมสรรเสริญ ตังเวภิกขุงซึ่งภิกษุนั้นแล สุทาชีวังผู้มีอาชีวะอันหมดจดแล้ว อาตันทิตังผู้ไม่เกียจคร้านแล้วอิติดังนี้ อโถ อันว่าอัตว่า อัตโน อุปชนกะลาภัง ซึ่งลาภอันเกิดขึ้นแก่ตน อิติดังนี้ ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าสลาพัง อิติดังนี้ หิเพราะว่าภิกขุอันว่าภิกษุสปทานจารังวัชตวาอเนสนายะชีวิตังกัปเป็นโต ผู้เว้นแล้วซึ่งการเที่ยวไปตามลำดับตรอกสำเร็จอยู่ซึ่งชีวิต ด้วยการแสวงหาอันไม่สมควร อติมัญญติชื่อว่าย่อมดูหมิ่นอติมัญญติคือว่าหิเรติหิเรติชื่อว่าย่อมดูแคลนหิเรติคือว่าชิคุชติ นามะชิคุชตินามะชื่อว่าย่อมรังเกียจ สลาพังซึ่งลาภอันเป็นของตน ตัสมาเพราะเหตุนั้นภิกขุอันว่าภิกษุนะอติมัญญยะ ไม่ควรดูหมิ่นสลาพังซึ่งลาภอันเป็นของตน อาการเนนะด้วยการไม่กระทำเอวังอย่างนั้น อโถ อันว่าอัตว่า ภิกขุอันว่าภิกษุ ปัตเถนโตนะจริยะ ไม่พึงเที่ยวปรารถนาอยู่ลาพังซึ่งลาภอันเยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าอื่น อิติดังนี้ปททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าอันเยสังปิหยังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า หิก็ภิกขุอันว่าภิกษุปิหยันโตเมื่อปรารถนาลาพังซึ่งลาภอันเยสังชนานัง ของชนทั้งหลายเหล่าอื่นอาปโน พูดถึงทั่วแล้วอสุกัง ซึ่งความขวนขวาย จีวราธิกรเน ในอันกระทำซึ่งบริขารมีจีวรเป็นต้นเตสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นณอธิคจติ ย่อมไม่บรรลุ อัปปนาสมาธิวาซึ่งอัปปนาสมาธิหรืออุปจารสมาธิวาหรือว่าซึ่งอุปจารสมาธิ อิติดังนี้ คาถาปรัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าสมาธิงนาทิคจติ อิติดังนี้ อโถ อันว่าอัตว่า ภิกขุอันว่าภิกษุอปาลาโภปีแม้เป็นผู้มีลาภน้อยสมาโนมีอยู่จรันโตเมื่อเที่ยวไปสปะทานังตามลำดับตรอก อุจจานีจากุลปฏิปาติยา โดยลำดับแห่งตระกูลทั้งสูงทั้งต่ำ นาติมัญญติ นามะชื่อว่าย่อมไม่ดูหมิ่นสลาพังซึ่งลาภอันเป็นของตน อิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าสลาพัง นาติมัญญติอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า เทวตาอันว่าเทวดาทั้งหลายปสังสันติย่อมสรรเสริญปสังสันติคือว่าโทเมนติโทเมนติย่อมชมเชยภิกขุงซึ่งภิกษุตังนั้นตังคือว่าเอวรูปังเอวรูปังผู้มีอย่างนั้นเป็นรูป สุทาชีวังชื่อว่าผู้มีอาชีวะอันหมดจดแล้วอัตโนสารชีวิตตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีชีวิตอันเป็นสาระ อาตันทิตังชื่อว่าผู้ไม่เกียจคร้านแล้ว ชังคะพลังนิสายะ ชีวิตะ กัปปะเนนะ อัตโนอกุสิตตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ไม่จมลงโดยอาการอมฤตเกลียดแล้ว ด้วยอันอาศัยแล้วซึ่งกำลังแห่งแข้งสำเร็จซึ่งชีวิต อิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่าตังเว อิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพระหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก ปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลานิทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล อญฺญตรวิปปกฺขเสวกภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้คบซึ่งภิกษุผู้เป็นฝักฝ่ายผิดรูปใดรูปหนึ่ง นิติตังจบแล้ว